มาเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดข้าวหมกนำกันมื้อนี้ ข้าวหมกใส่ห่อข้าวพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มะพร้าวพี่น้องแซ่บแซ่บเขาเฮ็ดเองข่อยเลยเนี่ยความสะอาดเนี่ยบ่ต้องห่วงจ้ะพี่น้อง นี่ ล้างมือสะอาดสะอ้านพี่น้องอืม มัดอยู่ในนั้นความสะอาด ใส่เนี่ยพี่น้องเอ้ยใส่แบบนี้เลยเพราะว่าเฮ็ดกินเองเฮานะพี่น้องเฮาบ่ต้องไปซีเรียสหลาย จกใส่เลยพี่น้อง ว่าสิจงไว้เฮ็ดใส่เค็มมันสิได้เฮ็ดบ่พี่น้องมันสิบ่บ่หมดพอดี ใส่ใส่ให้เบิ่ง โอ้ยเสียดายใส่เนี่ยมาใส่ มาห่อซุเบิ่งบัดนี้
ใส่
ตองเฮาอยู่นี่เด้อตอง จึ๊บ นะวิธีห่อแต่บ่ฮู้ว่าคนอื่นห่อไปได้มันค่อยห่อจังซี่ นี่จ้ะ จึ๊บเป็นอันที่สองตามมาเนาะ นี่เราก็จะเฮ็ดจังซี่ห่อไปเรื่อยๆพี่น้องห่อจนว่าแล้วพุ่นละ ขนาดทางลุ่มมันยาวเราก็ตัดออกเด้อ ยาวเนาะมันบ่งามสีแล้วมันงามๆ ตัดออกจักหน่อยนี่ ตัดจังซี่ เฮ็ดมาจังซี่ ตองน้อยก็เฮ็ดอันน้อยตัวบัดนี้พี่น้อง มันมีบ่ก้อนน้อยข่อยมีแต่ก้อนใหญ่ๆ ใส่ใส่ยุ่งๆเฮ็ดเข้าไปจังซี่ ม้วนเข้ามา ที่ยัดของข่อยเขาสิยัดบ่คือหมู่เด้ สิยัดแบบนั้นหนาไปเลยนะ เดี๋ยวขนมจีนให้เข้ากันปึ๊บ จากวิธีห่อบางคนก็ยังห่อบ่เป็นอยู่เด้พี่น้องเขามกบ่เขาเว้าเด้มีคนมาถามข่อยอยู่เด้ว่าเป็นหยังคือห่อเป็น เพราะว่าอยู่บ้านข่อยเฮ็ดขนมขายเด้อพี่น้องเด้อขนมไทยเฮาเนาะ จะห่อไปเรื่อยๆห่อจนแล้วพุ่นล่ะ ของแตกก็เฮ็ดได้เด้อของข่อยไม่ใช่ปัญหา
เออแดงซองหนึ่ง
นี่
นะ
กันเลย
แดงไม่มีเสียง เดี๋ยวบ่กล้าสู้ผมบริสุทธิ์โพด
โอ้ย เบาดีท่านเอาผู้บ่าวเอ้ย
เฮ้ย
ผู้บ่าวเมียปล่อย โอ้ยถ้าเต้นเพิ่นป่าหน่อยเอาลงบ่ธรรมดาขึ้นฮอตเตียงเพิ่นได้เพิ่น
ได้
ถ้าเต้นบ่ธรรมดาขึ้นฮอตเตียงเต้น สุดยอดสุดยอด
มันเท่าไหร่นี่ ที่บาท
เมาแน่เมาแน่
มองพ่อได้เมาดอกที่อยู่ที่
มักถั่วปลอดสารสิไปกินนะ
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทบ่ครับ
ตำแซ่บ
ไม่ได้สี่ส่วน นี่ละคุยไว้แล้วเลยละเนี่ยถูกใจเลย โอ้ยความดีความงามบ่ปรากฏดอก
ๆเบาดีแท
ดอกมันตัว้หรือ มันบ่มันมันมันบ่มี มันบ่เว้าดอก
มันหมดโปรโมชั่นเตะ
หมดโปรตั้งแต่เงินผูกแขนหมดแล้ว
เตะ
เงินที่ไปผูกแขนเตียนเอาให้อันนี้เอาให้เมียเด้อ พ่อผ่าหมด
เรียบร้อยแต่
เนี่ยวันนี้มันหมดโปรคักตอนลูกออกมาเลยหมดเลย
อืมโปรโมชั่นมาเลย มาจากพี่น้องเขาจะมาห่อไปเรื่อยๆนะข่าวว่าปิดให้นะ สงสัยสิได้พักเสียงอยู่เด้อมีเสียงซ้อนค่ะ